สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเปลี่ยน กรองแอร์ของรถ มิตซูบิชิ มิราจนะครับ ก็ขั้นตอนมาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะครับอ่าขั้นตอนแรกเนี่ยครับเปิดเก๊ะออกมาก่อนเลยครับ อ่าครับอ่าเราจะถ้าเราจะทำการถอดเก๊ะออกมานะครับ โดยวิธีการ ดึงเข้าหาตัวเรานะครับ ค่อยๆดึงครับ อ่าครับผมค่อยๆดึงออกมา อ่าครับผม พอหลังจากนั้นนะครับ เข้ามาดูข้างในครับ เข้าเจอข้างในนะครับ มันจะมี ฟิลเตอร์แอร์อยู่ครับ ตัวกรองแอร์ครับนี่นี่นี่มันจะมีฝาปิดก่อนนะแต่ขั้นแรกเราต้องเปิดมันออกมาก่อนครับ โดยการบีบมันครับ แล้วก็ดึงเข้าหาตัวเราเหมือนเดิมครับ แล้วก็ค่อยๆดึงออกครับ ดึงออกทางด้านขวาครับ อ่า หลังจากนั้นฮะ จะเห็นกรองแอร์อยู่ข้างในนะครับ ตัวนี้เราก็จะเปลี่ยนมันเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ ผ่านการใช้งานมาหลายเดือน เราก็ค่อยๆดึงตัวเก่าออกมาครับผม อ่า มาดูกันก่อนนะครับว่ากรองแอร์ที่ผ่านการใช้งานเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับผม สกปรกมากนะครับ ตัวนี้มีทั้งฝุ่น มีทั้งเศษก้อนหิน เศษใบไม้ครับผม
ไม่ไม่ควร ไม่ควรจะใช้ต่อแล้ว
อ่าไม่ควรจะใช้ก่อน ไม่ ไม่ควรจะใช้ต่อนะครับ ตัวนี้ ก็จะทำการเปลี่ยนมันนะฮะ ก็ กรองแอร์นะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นยี่ห้อไหนครับ อ่า ก็เลือกให้เป็น ยี่ห้อที่มันเป็น มันตรงกับรถยี่ห้อเราครับ
ก่อนที่ ก่อน ก่อนที่จะเปลี่ยน
อ่า ก่อนที่จะเปลี่ยนกรองแอร์นะครับ ก็ เช็ดข้างในกล่องของมันครับ ตัวฟิลเตอร์ครับ เช็ดให้มัน ให้มันสะอาดเล็กน้อย ให้มันฝุ่นมันออกไปครับ ออกไปจากข้างใน เพื่อที่จะได้ตัวใหม่จะได้ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพครับผม ครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการ เอากรองแอร์ตัวใหม่ออกมาครับผม กรองแอร์เนี่ย จะมีทั้งคุณภาพดีและคุณภาพ ทั่วไปนะครับ คุณภาพดีหน่อยก็สามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้ครับ แล้วก็สามารถใช้ได้หลายๆครั้งครับ อ่า มาดูเลยครับผม ครับ ก็แกะทำการแกะ กรองแอร์ออกมาครับผม
ขั้นตอนใส่
ต่อไปนะครับ จะเป็นขั้นตอนการใส่นะครับ อ่า ก่อนจะใส่เนี่ย มันจะมีกรองกรองแอร์เนี่ย มันจะมีทั้งหมดสองด้านครับ ข้างบนเนี่ย มันจะเป็นทำจากผ้าไมโครไฟเบอร์ครับ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะเป็นตัวที่ เป็นตัวกรองธรรมดาที่ผ่านผ้าไมโครไฟเบอร์เนี่ยกรองมาแล้วครับ เราก็ดูให้มันดีๆนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นข้างล่างครับ มันจะเป็นรูๆหน่อย ข้างบนที่จะเป็นลมผ่านนะครับ เราก็ทำการใส่เข้าไปครับ โดยการ ใส่ให้มันเป็น ให้ใส่เข้าไปแนวแนวเดิมครับ ใส่กลับเข้าไปครับ นานหน่อย ใส่กลับเข้าไปยัดให้มันพอดีครับผม
ใส่แนวนี้ไม่ได้ไหมใส่แนว เปลี่ยนแนวใหม่เลย ครับ
เอาเดี๋ยว จะมาสาธิตการ ใส่กรองแอร์นะครับ อ่า ก็ใส่เข้าไปใหม่ครับ จะเอาด้านสีดำเข้าหาตัวเรานะครับ แล้วใส่เข้าไป
ได้ทั้งสองแบบ
ได้ทั้งสองแบบนะครับ
แต่ว่านี่ก็
อันนี้มันจะทำให้ ใส่พอดีกับช่องมันครับ อ่า นี่ครับผม
พอดีไหม
พอดีครับผม หลังจากนั้นนะครับทำทำการเราทำการเนี่ย ปิด แผ่นฟิลเตอร์ของมันครับ แผ่นนี้ เราก็ทำความสะอาดแผ่นที่ เราออกมานะครับ นี่ครับทำความสะอาดเล็กน้อยเพื่อไม่ให้มันมีฝุ่น เวลาเปิดการใช้งานครั้งแรกมันก็จะได้ทำงานได้อย่างดีครับ ก็วิธีใส่การใส่นะครับ มันจะมีเขี้ยวอยู่นะครับ ให้เราทำการใส่ให้มันตรงล็อกกับฝั่งซ้ายมือนะครับ ดันเข้าไปให้ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายมือนะครับ อ่า นั่นนี่ยังไม่เข้านะครับ อ่า
มองไม่เห็น ดึงกล้อง
อ่านี่นี่นี่ อ่าพอใส่เข้าแล้วนะครับ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ เขี้ยวมันก็จะตรงกับล็อกของมันครับ หลังจากนั้นก็ดันเข้าไปให้สุดครับ ดันฝั่งขวามือครับ ให้มันตรงกับล็อกครับผม อ่า มันจะดังแก๊กนะครับ หลังจากนั้นเราจะทำการใส่ ฝาเกะคืนครับผม โดยวิธีการเนี่ย มันจะมีเขี้ยวของมันอยู่นะครับ อาจจะเป็นตัวล็อกครับ นี่นี่นี่ มันจะเป็นตัวล็อกของมันอยู่นะครับ นี่กับตรงนี้ มันจะตรงล็อกล็อกเดียวกันครับผม เราก็ใส่ทำการใส่กลับเข้าไปเลยครับ ค่อยๆใส่เข้าไปฮะ ให้มันตรงล็อกครับ ซ้ายมือยังไม่ตรงเลย
ไปยัง
พอตรงล็อกแล้วนะครับ ดันเข้าไปให้สุดครับ อ่า มันจะลงล็อกทั้งสองฝั่งนี้ครับ
แล้วก็ปิด
แล้วก็เราทำการปิดครับผม ก็จบเป็นว่าการเปลี่ยนกรองแอร์เป็นเท่านี้ครับผม อันเก่าเราก็สามารถเอาไปทิ้งได้เลยครับ ไม่จำเป็นต้องใช้งานต่อแล้ว ฝากติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับ ผมจะลงเกี่ยวกับ ดีงาน ดี ไอ วาย ทุกอย่างเลยครับ ขอบคุณมากครับ